ถ้าบุรีรัมย์ผลิตเบียร์เนี่ยจะเป็นลูกค้าไหมเนี่ย
ไม่อ่ะ
บ่
ไม่อ่ะ
ตั้งแต่กินเหล้าขาวมาเหล้าขาวอะไรอร่อยที่สุด
บุรีรัมย์
ของบุรีรัมย์
ครับ แต่ไปอยู่กรุงเทพก็เจอของเด็กไอ้สมุทรสาคร
เอาแล้ว บ่
ครับ
อันนั้นหอมไหม
โอ้
หอม
อืม
แล้วไอ้เหล้าต้มบ้านเราอ่ะ
อย่างนี้เลย
บ่
ขวดเดียวกินเหล้าไม่ถึงขวดหรอก
อ๋อ
เรียบร้อย
อืม
จะว่าแต่ตำรวจเป่าเลย แค่เดินก็ เรียบร้อยแล้ว เป่าแล้วเครื่องมันพัง
อืม อืม300
โอ้ยเอาไม่อยู่หรอก300นะ
มาละ
โอ้ยดังโอ้ยไหนกำลังไม่ชื่อบาล
แล้วกู้ภัยเตรียมตัวรอเลยใช่ไหม
ใช่ กลัวกลัวหลวงพ่อเขาเตรียม เต้นรอแค่นั้นหนึ่ง
อืม แล้วตอนนี้แบ่งมรดกหรือยัง
ยังครับ
อืม
ก็คือ ยังเลย
อืม
คือพ่อยังแข็งแรงอยู่
อืม พ่อยังไม่ให้
ยัง ถ้าพ่อให้ก็คงไม่ได้อะ
ลูก เอาแล้วไอ้ลูกสะใภ้ เขาคุยอะไรกับพ่อปู่วันนั้น
ไม่รู้อะ ผมฟังภาษาเขมรไม่ค่อยออกด้วย
อ๋อ
ไม่ใช่แม่
ลูกสะใภ้มันสามารถขอเงินพ่อปู่ได้20 บาทใช่ไหม
ใช่
เลยทะเลาะกันใช่ไหม
ใช่
เลย หาเรื่องทะเลาะกัน
นั่นแหละ
หย่ากับมันเลย
นั่นแหละ
อืม มันเอาไปทำอะไร20 บาท
เป๊กสิครับ
อ๋อ
ไอ้ลูกตัวเองเนี่ยข
อืม
อ10 บาทแกยังไม่ให้เลย
อืม
โอ้เลิกเลย
อืม
นั่นเลย
อืม
เคยไว้บ่
เลิกเหล้าเลย
รักรักแต่ลูกสะใภ้ใช่ไหม
ใช่
เลยไม่เข้าบ้านเลยทีนี้
ไม่เข้าแล้ว
อืม
เอาไปแค่ขี้
แทนที่จะให้ลูกตัวเองให้ลูกสะใภ้
อืม
เลิกกับลูกสะใภ้เลยแล้ว
อืม อืมเอาแล้วตั้งแต่มันหนีไปมันติดต่อกลับมาหรือยัง
ไม่
อย่างเงี้ยไม่ดีใจป่ะได้ลูกสะใภ้สวย
โอ้โห
ใจตายเลย
ดีใจไหมอย่างเงี้ย
เขาดีใจครับ
ว่า
ครับ
ดีใจจนร้องไห้ใช่ไหม
ใช่ เขาดีใจมาก
ลูกสะใภ้กับแม่เนี่ยใครแก่กว่ากัน
ต่างกันไม่กี่ปีเอง
บ่
เขาร้องยังมาอีกเลยไอ้ลูกสะใภ้น่ะ
จริงไง
จับเจ๊กเนาะ
ถ้ามาเนี่ยเอามันอีกไหม
ไม่
จริงนะ แย่มันไหม
ไม่ใช่แก่หรอก
ไม่แย่มันไหม
ไม่
ฮะ จริงวะ ปากไม่เอาไม่เอาไม่ใช่ไปแย่มันอีกวะ
เมื่อวันก่อนก็มา
จริงไง
จริง
ได้จัดไหม
จัดอะไรก็ไล่มันหนีเนาะ
วะ
ออกมาทำไม
มันมาบ้านใครบ้านไอ้โอ๊ยวะ
ไม่ใช่ มาร้านค้านี่แหละ
อ๋อ
มันไม่ใช่แล้วอ่ะ
เที่ยวครับ
มันมารถอะไร
มอไซค์
ใครมาส่งมัน
ไม่รู้อีทอมไหนไม่รู้
อ๋อไม่ใช่มันได้ผัวทอมอีกแล้วปะ
ไม่รู้ครับ
อืม
อีทอมนั้นก็มีผัวเหมือนกัน
บ่
ใช่
มันไม่สึกหรอมันผ่านรถไถหรอก
นั่นแหละ เรื่องเครียดยังไง
ช่างวันละ500นะครับ
อันนี้เราไม่ดีโทษปีโทษกรองหรอก
วันละ500ใช่ไหมพี่เยี่ยม
มานี่พูดถึงเอื้องไม่ได้เลยนะสมาธิเสียเลยเดี๋ยวมาโทษว่าไฟมีไฟตก
ระดับขึ้นไปเชื่อมบนตึกกี่ชั้นนะ
18
โอ้18ชั้น ค่าแรงวันเท่าไหร่กรุงเทพ
500
500
เชื่อมไปเชื่อมมาก็ลดเหลือ150รุดกลับบ้านเลย <laughs> รุดเลยเหรอ
ไอตอนปีที่แล้วเนี่ยไปกับเท่าแก่แถวนี้ใช่ไหม
ปีที่แล้วอ๋อไอ้เท่าแก่ตรงเนี้ย
ว่า อันนั้นค่าแรงวันเท่าไหร่
300 กว่า
300
รถพุ่มพวง
บ่ ได้ครบหรือยัง
ได้แล้ว
อ๋อได้แล้ว
เอา
มีแต่ราคาคุยนะครับ เรื่องคุยนี่โม้นี่800,000โม้จนลิงหลับนั่นแหละ เอาแล้วค่าแรงกรุงเทพเนี่ยได้ ให้ยังไงกี่บาท
ไม่ได้ให้ครับเมียเอาไปหมด
ฮะ
เมียไปหมด
เมียเอาไปหมด
ครับ
เอาไหนตะกี้ว่าไม่มีเมีย
อ๋อ เมียคนก่อน
หึ
คนก่อน
บ่
ใช่
อ๋อ อ๋อที่
เมียอยู่ศรีสะเกษ
อ๋ออยู่ศรีสะเกษอำเภออะไร
ฮะ
อำเภออะไร
ปรางกู
อ๋ออ๋อไอที่บอกมีสวนยางเนี่ย
เมียน
สวนยางภูเขาสองลูกนะ
อ๋อ ไอ้นั่นมัน ไอ้นั่นคนนึง
อ๋อ บอกให้ช่วยเก็บเม็ดยางครับก็บอกไม่ต้องสอนเขา ไม่ต้องสอนเขาเขามีแม่ยายมีสวนยาง ภูเขาสองลูกเหมือนกัน เก็บมามีแต่เม็ดไอ้มอดเจาะนะครับ ไม่มีข้างในเลยครับ เรื่องโมยกให้ <coughs> เอาแล้วไอ้ น้องเอื้องให้ไปแต่งงาน ใช่ไหมไอ้ตอนก่อนจะเลิกกันเนี่ย
นั่นแหละ แต่งพอดีเจ้าบ่าวอารมณ์ไม่ค่อยดีก็เลยไม่แต่ง
อ๋อ เขาเรียก สินสอดเท่าไหร่
สินสอด เหล้าขาวขวดเล็ก
อ๋อเหล้าขาวขวดเล็ก
พัสดุกำลังถูกจัดส่ง
เอาพี่ เยี่ยมผมรบกวนหน่อย
ครับผมโทโมต่อนะครับ เดี๋ยวนะครับมาดูก่อนนะครับโทโมนะครับไม่ได้ดูภาษา เนียงโทโม
หมัดเหลือรับประทาน ผลงานไม่เท่าไหร่นะครับ ราคาคุย บริการเหมือนญาติมิตร คิดราคาเหมือนศัตรู ค่าแรงเนี่ยเว้ยเลือกเอาพอปันให้กรอกตัวเลขเอาเองครับ อันนี้ช่างไทยครับเหลือช่างอีกคนหนึ่งครับ อันนั้นช่างระดับไต้หวันใช่ไหมพี่เยี่ยม
กรุงไทยบอก
กรุงไทย
เงิน สีอะไร เลขบัญชีเลข
3291
1
291
2 9 1
360
300เด็กหญิงบัญชา ติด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 
เป็นงานฝีมือใช่ไหมอันนี้ฝีมือที่สุดแล้วใช่ไหม
ไปมุนมารวย